สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้เจาะก่อนเกมครับน่าสนใจมากครับเป็นเกมพรีเมียร์ลีกครับในสัปดาห์ที่ 9 ครับของฤดูกาลนะครับซึ่งก็ลงสนามกันคึกคักทีเดียวนะครับเริ่มแต่วันศุกร์เลยนะครับเกม Friday Night ครับเลสเตอร์ ซิตี้ครับเจอกับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์คู่นี้ต้องบอกว่าสูสีมากๆนะครับเลสเตอร์ ซิตี้เองก็ฟอร์มดีขึ้นมาครับใน 2 เกมหลังสุดครับเจอกับฟอเรสต์ซึ่งถือว่าฟอร์มดีเช่นกันครับพวกเขาก็ไม่แพ้ใครมา 2 เกมติดเหมือนกันคู่นี้สตีฟ คูเปอร์ครับกุนซือของเลสเตอร์จะได้เจอกับทีมเก่าครับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับก็มองว่าคู่นี้เลสเตอร์ก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเป็นเจ้าบ้านนะครับที่จะบุกเอาชนะฟอเรสต์ได้ครับก็เชื่อว่าเลสเตอร์คู่นี้ก็เกมนี้ก็ไม่น่าจะแพ้นะครับก็มองว่าเลสเตอร์น่าจะทำได้ดี ส่วนวันเสาร์มีอยู่ 5 คู่นะครับแอสตันวิลล่าเจอกับบอร์นมัธเป็นคู่แรกครับวิลล่าในฟอร์มดีมากๆครับต่อเนื่องกันแชมเปี้ยนลีกชนะมา 3 เกมรวดครับได้ 9 แต้มเต็มนะครับเจอกับบอร์นมัธที่เพิ่งโชว์ผลงานครับเปิดบ้านชนะอาร์เซนอลได้ครับ 2-0 แต่มาเจอวิลล่าไม่ใช่งานง่ายกับของบอร์นมัธครับก็เชื่อว่าคู่นี้ครับวิลล่าก็ไม่น่าพลาดครับในการที่จะเปิดบ้านแล้วก็สอยบอร์นมัธได้ครับคู่นี้ค่อนข้างเชื่อมั่นในแอสตันวิลล่าครับว่าจะทำได้เหมือนกัน ส่วนคู่ต่อมาครับเบรนท์ฟอร์ดจะเจออิปสวิชทาวน์ครับคู่นี้เบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านแข็งแกร่งอยู่แล้วครับเจออิปสวิชที่ยิ่งเล่นยิ่งแย่นะครับแม้ว่ารูปเกมจะดีครับแต่ว่าความผิดพลาดของเกมรับของอิปสวิชนั้นมีอย่างต่อเนื่องนะครับคู่นี้ก็เชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะทำได้ครับในการที่จะเอาชนะอิปสวิชไปครับก็คู่นี้ถือว่าไม่น่ายากครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดอีกคู่หนึ่งครับไบรตันจะเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์ครับที่เอเม็กซ์สเตเดียมนะครับเจอไบรตันก็มีทีมที่มีทีเด็ดอยู่แล้วครับเกมที่ผ่านมาก็เพิ่งชนะนิวคาสเซิลมาในนอกบ้านด้วยนะครับมาเจอกับวูฟที่ยังตกต่ำอยู่นะครับในตอนนี้ก็เชื่อว่าเกมนี้ไบรตันครับถ้าไม่ประมาทครับก็มีโอกาสที่ชนะวูฟเหมือนกันนะครับแล้วก็เชื่อว่าโอกาสชนะสูงด้วยครับถ้าเล่นได้ตามที่เคยเล่นมานะครับสำหรับเกมนี้ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมแชมป์เก่าจะเปิดบ้านพบเซาแธมป์ตันคู่นี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับสำหรับซิตี้อยู่ที่ว่าจะยิงได้เร็วและยิงได้มากได้น้อยขนาดไหนท่านเองนะครับแมนซิตี้ก็น่าจะเก็บ 3 แต้มแล้วก็กดดันลิเวอร์พูลได้ต่อไปครับส่วนคู่ดึกของวันเสาร์ก็จะเป็นเอเวอร์ตันเจอกับฟูแล่มครับเอเวอร์ตันฟอร์มดีขึ้นมาครับเจอกับฟูแล่มซึ่งก็เป็นทีมที่เล่นได้อย่างสม่ำเสมอครับในปีนี้ครับทั้งในบ้านและนอกบ้านครับระบบการเล่นดีครับเกมนี้อาจจะไม่ง่ายสำหรับเอเวอร์ตันอีกต่อไปครับเชื่อว่าฟูแล่มก็มีดีพออย่างน้อยฟูแล่มน่าจะบุกมาเสมอได้ครับเกมนี้ส่วนวันอาทิตย์ครับยังมีอีก 4 คู่เลยนะครับในช่วง 3 ทุ่มมีถึง 3 คู่ คู่แรกเชลซีกับนิวคาสเซิลครับถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งครับที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นะครับเชลซีก็เพิ่งแพ้ลิเวอร์พูลมาครับในเกมลีกล่าสุดเนี่ยก็เชื่อว่าเชลซีก็น่าจะ พยายามฮึดกลับมาให้ได้ครับในการที่จะเก็บ 3 แต้มในการเจอกับนิวคาสเซิลนะครับและนิวคาสเซิลก็เล่นนอกบ้านก็อาจจะยังไม่ดีนักแค่ว่าเชลซีจะครบเครื่องกว่าครับและคู่นี้น่าจะยิงประตูกันเยอะนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งคริสตัลพาเลซเจอสเปอร์ครับเป็นลอนดอนดาร์บี้ครับพาเลซยังไม่ดีนะครับเจอกับสเปอร์ของปาเตสโคครูเนี่ยก็เชื่อว่าสเปอร์ที่มีทีเด็ดมากกว่าและกำลังมั่นใจครับน่าจะบุกมาเก็บแต้มกับพาเลซได้ครับแต่ไม่น่ายิงขาดครับว่าพาเลซเล่นกับสเปอร์ทีไรก็มักเล่นได้ดีด้วยนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับแมนยูไนเต็ดครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นของแสลงของแมนยูไนเต็ดเหมือนกันครับในการเจอเวสต์แฮมเวสต์แฮมนั้น เจอมันจะมักจะทำได้ดีเสมอนะครับคู่นี้โอกาสออกเสมอมีสูงครับเชื่อว่าแต่ก็ตามเชื่อว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดไม่น่าแพ้ครับในการเจอกับแมนยูไนเต็ดในเกมนี้เหมือนกันส่วนคู่เอกประจำสัปดาห์ครับอาร์เซนอลเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมพบกับลิเวอร์พูลถือว่าสำคัญมากสำหรับอาร์เซนอลนะครับถ้าพวกเขาต้องการที่จะอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ต่อไปเนี่ยอาร์เซนอลก็ต้องพยายามเอาชนะลิเวอร์พูลให้ได้ครับเสมอเนี่ยก็อาจจะหรือว่าเป็นเรื่องที่น่าพอใจแล้วครับกับถ้ามองถึงฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลและสภาพทีมในปัจจุบันซึ่งนักเตะตัวหลักเจ็บหลายคนนะครับคู่นี้อาร์เซนอลก็ต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้ครับในการเจอกับลิเวอร์พูลที่แข็งแกร่งมากๆครับและกลางสัปดาห์ในเกมยุโรปนั้นก็ชนะมาเก็บชนะ3เกมรวดในแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับก็กำลังอยู่ในฟอร์มที่น่ากลัวครับลิเวอร์พูลครับคู่นี้ก็จะบอกว่าโอกาสเสมอก็สูงเหมือนกันครับเชื่อว่าเกมนี้สนุกแน่นอนครับสำหรับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ครับและนี่ก็คือเจาะก่อนเกมครับโดยท็อปนุสรณ์เสียพันธ์ครับในกลุ่มของเจาะลูกหนังครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับในสัปดาห์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ